สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้จะมาเปิดกล่องตัวนี้ครับ มันเป็นรถ ส่งของรถนักเรียนเป็นรถบัสนั่นเองครับได้สีอะไรไม่รู้ครับ โอ้ได้คันสีส้มนะเปิดที่ตรงนี้ดึงตรงนี้ออก ไปเลยโอ้ อย่างสวยเลยนะครับดูกลไกข้างในมันหมุนนะโอ้ โอ้สวยเลยครับ โอเคตัวนี้เป็นไดโนเสาร์ไทแรนโนซอรัส นี่ก็ก็อดซิลล่า ปิกาจู เออ นี่ก็ elephant ช้าง ตัวนี้ก็คือไดโนเสาร์แบคคิโอซอรัส dog สุนัข โหสุนัขวิ่งเร็วอ่ะ เซ่ นี่สุนัขอีกหนึ่งตัว นัก แล้วก็ monkey โอ้ ตีลังกาครับ นี่ก็ dog เอ้ยไม่ใช่ buffalo ว้าว buffalo cat ปู แล้วก็ตัวสุดท้าย zebra โอเคครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับ bye bye